โอ้ไม่ความทุกข์บางเบาและเบาบางไม่งานทุกการเวลาในวันนี้อาตมานี่อยากจะสาดน้ำมนต์
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ARMCINEMA นะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง reaction ตัวอย่างหนังใหม่ที่น่าสนใจนะครับ วันนี้ครับก็จะมา reaction ตัวอย่างใหม่กับหลวงพี่เท่ง Comeback ภาคต่อที่ทุกคนรอคอยกันมาอย่างยาวนานมากๆเลยนะครับผมซึ่งต้องขอบอกก่อนนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ทำ reaction teaser ไปแล้วแต่ว่าณตอนนั้นนะผมดองไว้หลายวันมากกว่าจะได้มาตัด เพราะฉะนั้นขอพาย้อนไปดูเวอร์ชัน teaser ก่อนเลยครับ จุดเริ่มต้น นี่ พระส่งโหกับรถ โอ้โห โอ้โห
ฉันไม่ได้อยู่เมืองไทย สิบเก้า ปี วัดบ้านเราเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวนี้ญาติโยมเวลาทำบุญเขาก็ไม่นิมนต์พระกันแล้วล่ะครับ เขาก็เอาตู้ลำโพงมาตั้งแล้วก็เอาจีวรคลุมเปิด YouTube เสียงสวดมนต์ยกมือไหว้ตู้ลำโพงกันแล้วครับ
อืมใน teaser นี้ก็ยังไม่ได้ปล่อยมุกฮาๆอะไรมากมายนะครับผมแต่บอกเลยว่านี่เป็นการเปิดตัวการกลับมาที่แบบโหห่างหายไปตั้งสิบเก้าปีเลยก็ว่าได้นะครับและผมคาดหวังเลยว่าภาคต่อที่แท้จริงครั้งนี้เนี่ยจะกลับมาทำให้เราเนี่ยเรียกเสียงฮาเรียกเสียงหัวเราะให้กับคนดูอีกครั้งนะครับผมคาดหวังนะครับคาดหวังเห็นเบื้องหลังอะไรต่างๆผ่านทาง YouTube หรือผ่านในโซเชียลต่างๆเนี่ยเห็นป๋าโน้ตกับพี่เท่งเนี่ยเขาเคลมกันเอาไว้ว่าเขาเนี่ยตั้งใจที่พยายามที่จะคิดเนื้อเรื่องอะไรใหม่ๆให้มาเล่าและรวมถึงการคิดมุกตลกเล่นมุกตลกอะไรต่างๆเนี่ยก็พยายามที่จะแบบไม่ให้มันดูแบบเลยเถิดหรือสกปรกเลอะเทอะมากจนเกินไปนะครับผมอันนี้ฟังจากเบื้องหลังมานะครับผมก็ตามนั้นแหละครับตัว teaser ก็ยังไม่ได้เล่าอะไรมากมายแต่การที่ได้เห็นการกลับมาของหลวงพี่เท่งเนี่ยโหบอกได้เลยว่า รอดูเลยครับว่าเรื่องราวหลังจากที่กลับมาจากทิเบตแล้วเนี่ยหลวงพี่เท่งเนี่ยจะเจอความวุ่นวายอะไรอีกและจะใช้ธรรมะในการต่อสู้อุปสรรคต่างๆได้อย่างไรอันนี้ต้องรอติดตามกันนะครับผมนั่นแหละครับ Reaction Teaser ไปเรียบร้อยก็ต้องบอกเลยว่าเฮ้ยผมคาดหวังนะผมคาดหวังว่าขอให้กลับมาสนุกสนานครื้นเครงเหมือนที่เราเคยดูหลวงพี่เท่งภาคแรกๆนะครับตอนนี้เขาก็ได้ปล่อยตัวอย่างเต็มออกมาแล้วแต่ก่อนหน้านั้นเขาได้ปล่อยโปสเตอร์ออกมาแล้วโอ้โห นักแสดงแต่ละคนเนี่ยปังปังเด่นเด่นทั้งนั้นเลยนะครับ และต้องรอดูเขาว่าในภาคนี้เนี่ยจะ comeback สมคำล่ำลือขนาดไหนไปชมตัวอย่างกันเลยครับกับหลวงพี่เท่ง comeback เพลง
โอ้ไม่ความทุกข์บางเบาและเบาบางมีงานทุกการเวลาในวันนี้อาตมานี่อยากจะสาดน้ำมนต์ในจุ่มให้ช่ำทั้งชุมชนเอาทุกคนนั่งลงเตียง
Welcome to Thailand
เปิดเพลงซะดังเลยอ่ะอายเขา
ยังไม่ตาย อายเขาควายที่ไหนจะมาวิ่งในสนามบินแล้วหลวงพี่
โยมเพี้ยน
ฝากได้สั่งด้วยนะครับ หลวงพี่แท้ผมดีใจ
ลูกเพี้ยนจริงๆ
อืม
อืม อืม
โทษทีครับผม
ญาติโยมสุดยอด
นี่เจ้าค่ะ ไม่ต้องเกร็งไม่ต้องมองกล้องเจ้าค่ะ
โอ้โห
ใจมันหลุดนะเจ้าค่ะ ขออีกสักทีได้ไหมเจ้าคะ ขอออกก่อนนะเจ้าค่ะ
นั่นหงใช่ไหม
โอ้โห
นั่นห่านครับ
ทำไมถึงต้องเป็นห่านล่ะ
ผมเกิดปีห่านครับ
วัตถุมงคล หลวงพี่เท่งรุ่นจับตาลปัตร
โอ้โห
ถ้าเปลี่ยนตาลปัตรเป็นโล่เนี่ยนะกัปตันอเมริกาเลยเนี่ย นะ
คืออาตมาเป็นพระสอนไม่ใช่พระเสกอาตมาไม่อยากให้ผู้คนไปยึดติดกับสิ่งของ
หมากตัวนี้มัน control ยากนะล้มกระดานแม่ง
อืม
โลกแตกไม่น่ากลัวหรอกแต่ที่น่ากลัวที่สุด อย่าให้ตบะแตก
อืม
เดินหน้าเต็มสูบ
รู้ไหมว่าแซงรถพระเนี่ยมันบาปอะ
เราว่าขับช้า
ไม่แรงเลยหลวงพี่ ยางยางหลวงพี่ยาง
ยางเอาไปแล้ว
นู่นไปนู่นแล้ว พ่อปู่มาสิง
โอ้โห
แบบเนี้ยหลวงพี่ก็ทำได้ใช่ไหม จมว่ะ
โอ้โห
โอ้โห เฮ้ยสละรถสละรถไม่ต้องห่วงพระ เฮ้ยไม่แล้วโอ้โหถอดจีวร
อืม
โกรธด้วย
โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับหลวงพี่เท่ง comeback ผมคนอื่นคิดยังไงผมไม่รู้แต่ณตัวอย่างที่เห็นนะตอนนี้ผมลั่นหลายฉากมาก โอ้โหเรียกได้ว่าสุดๆจริงๆครับแต่ถึงแม้ว่าตัวอย่างมันจะตลกเฮฮาครื้นเครงมีดารารับเชิญมากน้อยทำให้เราแบบอู้ว้าวตลกเฮฮาขนาดไหนแต่ว่าภาคนี้เนี่ยก็แอบจริงจังเหมือนภาคแรกๆเลยครับภาคแรกๆมันก็จะแบบว่าเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อร่างทรงโน่นนี่นั่นแต่ว่าภาคนี้เนี่ยก็มีเศรษฐีคนหนึ่งสร้างวัตถุมงคลเพื่อมาหารายได้เล็กๆน้อยๆซึ่งการทำสร้างวัตถุมงคลหรืออะไรแบบเนี้ยหลวงพี่เท่งก็มองว่ามันดูไม่เหมาะสักเท่าไหร่อยากจะใช้ธรรมะสอนให้กับบรรดาชาวบ้านพระพุทธศาสนาเขาสอนไว้นำมาสอนให้กับชาวบ้านน่าจะดีกว่าและเหมือนตัวพี่ท็อปเนี่ยก็น่าจะไม่ยอมนะครับผมต้องการจะจัดการกับหลวงพี่เท่งให้ถึงที่สุดเลยไหนจะเจอความวุ่นวายเจอศัตรูเจอแบบโดนขู่ฆ่าและต้องเจอกับบรรดาญาติโยมที่แต่ละคนที่แบบโอ้โหไม่ธรรมดากันทั้งนั้นเลยนะครับผม แต่ผมบอกได้เลยว่าถ้าเกิดเล่าเรื่องดีเหมือนหลวงพี่เท่งภาคแรกๆเนี่ยโอ้จะเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยครับก็ภาคนี้เนี่ยจะสนุกสนาน comeback สมการรอคอยไหมอันนี้ต้องรอติดตามนะครับผมนี่เป็นการกลับมาทำหนัง หลายกว่าสิบกว่าปีเรียกว่าได้ครับสำหรับป๋าโน้ตกับพี่เท่งเนี่ยโอ้บอกได้เลยว่า รอลุ้นครับรอลุ้น โปรดติดตามกันให้ดีแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวไปเจออีกทีในหนังเต็มแล้วกันหลวงพี่เท่ง comeback ยี่สิบเก้าใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ยี่สิบหกกันยายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์อย่าลืมติดตามให้ดีนะครับผมโอเคครับผมจบไปแล้วครับสำหรับการ reaction ในครั้งนี้ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนหากผิดพลาดประการใดขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เฮ้ยสละรถสละรถไม่ต้องห่วงพระ
เฮ้ยไม่แล้ว
พระครูถอดจีวร
รถแก๊สด้วยกินกิน อุ้ย
เฮ้ย
โกรธด้วย